Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ยังคงมาต่อกับหนังสือที่ชื่อวะบิ ซะบินะครับ เขียนโดยคุณเบธเคมตันแล้วก็แปลโดยคุณวิทิชัยกฤษณะประกรณ์กิจนะครับ ก็เป็นหนังสือที่อ่านแล้วให้ความรู้สึก จะพูดไงดี สงบผมใช้คำว่าสงบน่าจะเหมาะที่สุดนะ วันนี้มาต่อนะ เป็นบทที่4เนี่ยเขาเขียนว่ายอมรับและปล่อยวางนะก็ถ้าใครยังไม่ได้ฟังเมื่อวานลองไปฟังก่อนก็ได้นะครับ จะได้ รู้หรือเข้าใจแนวคิด ของวะบิ ซะบิอยู่ระดับหนึ่งนะครับอ่ะ มีคำพูดคำหนึ่งที่เขาเขียนไว้นะครับ ในบทนี้เขาบอกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่สมบูรณ์แบบและไม่เสร็จสิ้นเนี่ยจริงๆมันคือนิยามของวะบิ ซะบิอ่ะ คือมันไม่ได้มีอะไรคงที่ตลอดไป แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร perfect ด้วยนะ แล้วมันไม่จบอ่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเป็นต่างประเทศก็เดี๋ยวก็หน้าหนาว หน้าหนาวเสร็จก็จะเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิ หน้าร้อน นะครับ แล้วก็ กลับมา ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็หน้าหนาวนะครับ มันก็จะวนเวียนแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนะ แล้วก็ไม่มีว่าฤดูไหน perfect นะครับ อีกอันนึงที่เป็นบทเรียนเขาเขียนบอกว่าความยืดหยุ่นคือความแข็งแกร่งจงเป็นดั่งต้นไผ่ ผมอธิบายความหมายครับ คือต้นไผ่เนี่ยเวลาเราโดนพายุ เวลาพายุมันมาแรงๆเนี่ยมันจะโอนอ่อนไปตามพายุครับ ถ้าเราเป็นต้นที่มันแบบแข็งแข็งฝืนอยู่อะ ถ้าเจอพายุแรงมากๆมันจะหักเลย มันก็จะอยู่ไม่รอดนะ แต่ความยืดหยุ่นคือมันคือแข็งแกร่งนะต้นไผ่เนี่ยให้พายุมายังไงเนี่ยก็ไม่พังยกเว้นว่าเป็นแบบถึงขนาดทอร์นาโดขุดถอนรากถอนโคนนะ ถ้าเป็นพายุทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่พังเพราะว่าต้นมันโอนอ่อน เปรียบกับชีวิตเราแหละ เราต้องมีความยืดหยุ่นนะ ถ้ายืดหยุ่นแล้วเราก็จะอยู่รอดนะ เราก็จะมีความแข็งแกร่งอย่างที่เขาใช้นะครับ อีกอันนึงที่เป็นบทเรียนคือเขาบอกว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ผมชอบอันนี้นะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งบท จะเรียกว่า learning point ของชีวิตก็ได้ก็ว่าได้นะ จะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบคิดเสมอ คือคนเราเนี่ยเวลามีความทุกข์เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไปทุกข์ในสิ่งที่ คือเราไปอยากในสิ่งที่เราไม่มีมากจนเกินไป พูดตรงนี้ขยายความครับว่าจริง ๆ การอยากในสิ่งที่ตัวเองไม่มีไม่ได้ผิด เพราะว่าการทำแบบนั้นทำให้เราอยากพัฒนาตัวเอง เช่น เราอยากได้เงินเดือนขึ้นนะ ไม่ได้ผิดนะ มันจะมี พลัง ที่จะทำให้เราทำนู่นทำนี่เราอยากรวยเงี้ยไม่ได้ผิดนะผมว่าหลายๆคนก็อยากรวยผมผิดไหมไม่ได้ผิด เพราะเราก็จะมีพลังว่าเอ๊ะแล้วฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำนั่นดีไหมดีนี่ดีไหมแล้วมันก็เป็น พอมันมีพลังหรือมันมีความหวังเนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายในชีวิตเราอะ แต่ อย่ามากจนเกินไปถ้าเกิดมากจนเกินไปคือโอ้ยฉันอยากรวยพอทำอันนี้ปุ๊บแล้วทำไม่ได้แล้วเรารู้สึกเฟลมากรู้สึกแย่มากอันนั้นต้องกลับมาดูว่าจริงๆเรามีทุกอย่างที่เราต้องการนะ เรามีครอบครัวเรามีคนรักเรามีคุณพ่อคุณแม่เรามีลูกเรามีภรรยาเรามีสามีพวกนี้คือสิ่งรอบกายเนี่ยบางทีเราอย่าไปวิ่งเร็วจนเกินไปอ่ะคือไม่ได้ให้หยุดอยู่กับที่นะให้วิ่งวิ่งบ้างเดินบ้างนะครับ อย่าไป force ตัวเองจนกระทั่ง burnout อย่าไปทำอะไรที่มันสุดโต่งจนเกินไปนะครับ หนังสือเขียนอีกว่าความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่การยอมอ่อนข้อนะคือบางคนตีความหมายว่าอ๋ออาจารย์ก็สอนว่ามันไม่ต้องสมบูรณ์หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันไม่ต้องทำอะไรละ ฉันทำงานห่วยๆอย่างนี้แหละอาจารย์เขาบอกว่าห้ามสมบูรณ์แบบวะบิ ซะบิบอกห้ามสมบูรณ์แบบไม่ใช่นะ เราพยายามครับไม่ใช่อ่อนข้อนะแต่ว่าพยายามแล้วโลกเราไม่มีอะไร perfect นะพยายามแล้วบางอย่างมันอาจจะไม่ work ไม่เป็นไรครับเราได้พยายามวันนี้เพิ่งเขียนบทความไว้ใน Nopadol's Story นะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้ละพูดถึงความพยายามผมเล่าเรื่องให้ฟังว่า ไปดูหนังจริงๆหลายคนก็พูดถึงนะในเพจของคุณหมอหลายๆที่ก็พูดถึงเนี่ย Hometown Cha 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 เนี่ยมันก็ มีเด็กคนนึงนะชื่ออีจุนนะเขาก็ได้รางวัลทางด้านคณิตศาสตร์แล้ว แม่กับพ่อก็นัดเลี้ยงแต่แม่เขาบอกว่าที่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เลี้ยงเพราะเขาได้รางวัลนะ เลี้ยงเพราะว่าเขาพยายาม ผมกลับมานะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเรา control result ไม่ได้หรอก พยายามแล้วมันอาจจะ work หรือไม่ work ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเราสอนเด็กหรือเรา treat เด็กว่าถ้าเกิดตราบใดก็ตามที่เขาพยายามเต็มที่เนี่ยนะเราจะชื่นชมเขาเนี่ยเด็กจะไม่กลัวความล้มเหลวครับ ก็กลับมานะอย่างที่บอกว่าคือหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการแต่มันไม่ใช่ว่า ต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้นเราถึงจะมีความสุขไม่ใช่แบบนั้นนะ ตราบใดละที่เรามีความพยายามไม่ยอมอ่อนข้อทำเต็มที่เนี่ย เรา happy กับผลได้เลยไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ อีกอันครับก็บอกว่าการตอบสนองต่อความงามด้วยหัวใจของคุณคือแก่นแท้ของวะบิ ซะบิ คือความงามในหลายๆเรื่องนะความงามของธรรมชาติ ของใบไม้ ของ ลำธารของอะไรแบบนี้ อันนี้คือแก่นของมันนะต้องฟังตั้งแต่เมื่อวานนะท่านน่าจะพอเข้าใจถึง feeling นะว่าไอ้วะบิ ซะบิเนี่ย feeling มันเป็นเหมือนความการเปลี่ยนแปลงความไม่สมบูรณ์การยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เขาบอกว่า ความไม่สมบูรณ์แบบของเราเนี่ยทำให้เรามีเอกลักษณ์และเอกลักษณ์ก็ทำให้เราแต่ละคนงดงาม เอางี้พูดถึงหน้าตาก็ได้ ทุกคนในโลกนี้มันไม่มีใครหล่อสวย perfect ผมต่อให้เป็นณเดชน์ยาย่าเลยนะขออนุญาตเอ่ยนามก็ไม่ได้ perfect หรอกจริงป่ะผมเชื่อว่าณเดชน์ก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าหล่อกว่านิดๆก็ได้นะยาย่าก็คงเหมือนกันทั้งๆจริงๆเขาก็ดูหล่อสวยมากๆนะเอาเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่ได้หน้าตาเป็นณเดชน์ยาย่าหรือใครก็ตามที่เราคิดว่าเขาหล่อเขาสวยใช่ไหม แต่มองแบบนี้ครับความไม่สมบูรณ์แบบของเราเนี่ยทำให้เราเป็นเอกลักษณ์เพราะเรามีเราตัวเราหน้าตาแบบนี้มีคนเดียวในโลก แล้วมันคือความงดงามอย่างหนึ่งนะ อย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไป beat up ตัวเองอย่าไปทำให้รู้สึกตัวเองรู้สึกด้อยแล้วมันไม่ใช่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียวนะเรื่องของความรู้ความสามารถหรืออะไรต่างๆก็เช่นเดียวกันนะ ถัดมาครับก็บอกว่าเปิดกว้างไว้เตรียมที่ทางให้กับความมหัศจรรย์เล็กๆคือเราอย่าไปปิดตัวเองนะเราอย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้แค่นี้แหละนะเปิดกว้างไว้ลองทำอะไรใหม่ๆดูก็ได้ นะอย่าง ผมลองทำพอดแคสต์เมื่อ3ปีที่แล้วผมก็ไม่คาดคิดว่าเฮ้ยตอนนี้จะมีคนฟังเยอะแยะขนาดนี้เอาตรงๆไม่ได้เคยคิดเลย ทำแบบไม่ได้คิดอะไรมากหรอก แต่ว่ามันเกิดความมหัศจรรย์เล็กๆที่มีคนติดตามครับมีคนฟังครับ แล้วที่มันมหัศจรรย์มันไม่ใช่แค่จำนวนคนฟังนะที่ผมรู้สึกว่าเป็นความมหัศจรรย์เล็กๆของผมเนี่ยคือคนฟังเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนกรุณา inbox มาหลายคนกรุณา tag มาบอกว่าฟัง Nopadol's Story แล้วเนี่ย ต้องปรับชีวิตแล้วพอปรับแล้วเนี่ย work มาก เฮ้ยผมดีใจมากเลยคือผมก็ขอบคุณทุกครั้งถ้าเขา tag มาหรือผมทราบนะว่าดีใจที่พอดแคสต์เป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบทนี้ก็มีบทสรุปก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเลี่ยงไม่ได้นะดังนั้นมันจะเปล่าประโยชน์ที่จะเหนี่ยวรั้งอดีตหรือปัจจุบันจงเปิดใจให้กว้างชีวิตของคุณคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้และตอนนี้ คือไม่มีใครหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่ามันจะเป็นทางบวกหรือทางลบนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกไม่ได้แล้วฉันอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้หลายคนชอบพูดแบบนี้นะแม้กระทั่งผมก็เคยพูดนะเอ้ยแบบอยากหยุดเวลาตอนที่เรามีความสุขมากๆใช่ไหมแต่เราก็รู้ทุกคนก็รู้ว่ามันหยุดไม่ได้นะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วถ้าใครไปยึดติดกับอดีตว่ารู้งี้รู้งี้ถ้างั้นตอนนั้นฉันทำอย่างงู้นอย่างนี้ ก็พูดได้อะแต่ว่ามันก็จะอยู่ในความทุกข์นะชีวิตเราเนี่ยคืออยู่ตอนนี้เลยตอน ถ้าท่านฟังอยู่ตอนนี้ก็คือตอนที่ท่านฟังเนี่ย ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับชีวิตอยู่ตรงเนี้ย บอกเมื่อหัวสมองคุณหาคำตอบไม่ได้จงจำไว้ว่าหัวใจของคุณอาจจะรู้ทางไปต่อ บางทีคำว่าหัวสมองคือใช้หลักการเหตุผลต่างๆนึกไม่ออกเลย ลองถามลึกๆในใจเราอะว่าเราอยากทำอะไรนะครับ ความสมบูรณ์แบบคือมายาคุณคือความไม่สมบูรณ์แบบอันสมบูรณ์พร้อมอย่างที่คุณเป็น คือเขาบอกไม่มีใครสมบูรณ์แบบอะ เพราะนั้นผมชอบคำนี้เมื่อวานก็พูดนะความไม่สมบูรณ์แบบอันสมบูรณ์พร้อม มันแปลว่าเราไม่สมบูรณ์แต่นั่นน่ะดีที่สุดแล้วครับมันเป็นตัวตนของเรามันคือสิ่งที่ เป็นความเป็นตัวเราอะแสดงมันออกมามันไม่ perfect หรอกนะครับ เขาบอก การยอมรับเนี่ยมันคือการตัดสินใจนะครับตัดสินใจว่าอะไรว่าฉันจะไม่ติดอยู่กับวังวนความคิด ในอดีตในอนาคตที่ลากฉันออกไปจากปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือการรับรู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วอันนี้กำลังสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้ตอนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ นะครับรู้ตัวเองว่ากำลังจะอยู่ตรงไหนจะเคลื่อนจากตรงไหนไปตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะเคลื่อนจากตรงนี้ไปเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่เพราะนั้นมีหลายคนพูดนะว่าทุกเช้าก็คือวันเริ่มต้นใหม่ The first day for the rest of my life เคยได้ยินไหมครับ ว่ามันคือวันแรก ของชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเราแปลว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณลองพยายามยอมรับมันในชั่วขณะนี้แล้วมาดูกันว่ามันช่วยทำให้คุณมีมุมมองแตกต่างจากเดิมยังไงยอมรับนะแล้วเดินต่อนะครับก็เป็นการฝึกฝนนะในท้ายบทเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดมีอะไร แบบนี้นะครับ มันมีคำถามนะที่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์นะเช่นการตัดสินใจเนี่ยเขาถามคำถามนี้ลองไปตอบกันเองนะ ฉันจะไม่ยึดติดอยู่ในวังวนความคิดที่ลากฉันออกมาจากการอยู่กับปัจจุบันตอนนี้เวลานี้ ฉันกำลังทำอะไรนะลองตอบตัวเองดูนะครับถ้าไม่ยึดติดนะครับตอนนี้ เวลาเนี่ยกำลังทำอะไรนะครับเช่นผมตอนนี้นะผมกำลังอัดพอดแคสต์อยู่ผมนั่งอยู่บนโต๊ะมีคอมพิวเตอร์มีไฟ มีไมโครโฟนนะครับมองไปข้างนอกเนี่ยเห็นฝนกำลังจะตกเมื่อกี้ถ้าเกิดท่านได้ยินนะผมไม่แน่ใจว่าเข้าไปหรือเปล่าคือเสียงฟ้าร้องนะครับ มองไปข้างนอกก็เห็นสวนสาธารณะนะครับมีต้นไม้นะครับแล้วก็ฟ้าก็ครึ้มนะครับ อันที่2คือการรับรู้ครับ คำถามคือรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วคือสิ่งนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นข้อเท็จจริงในตอนนี้คืออะไรนะอะไรเกิดไปแล้วอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะอันที่3คือการเริ่มต้นใหม่ เขาบอกไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่แบบหน้ามือเป็นหลังมือครับแต่อาจจะเป็นก็ได้แล้วแต่คุณนะจะเริ่มแบบพลิกเลยก็ได้ณจุดเริ่มต้นใหม่นี้ฉันทำอะไรได้หรือฉันจะทำอะไรนะ บทนี้เขามีข้อสรุปว่าการยอมรับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยหรือแบบไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะมาผิดเวลาโอกาสเนี้ยแบบแหมอีกสัก3เดือนถ้ามากำลังเจ๋าเลยอะไรเงี้ยนะครับหรือแบบเป็นความเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่การยอมรับไม่ใช่การเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกนะว่าฉันแบบรู้สึกแย่แต่ทำเป็นยิ้มหัวเราะไม่ใช่นะแต่เป็นการมองให้ทะลุปรุโปร่งครับ เพื่อเปิดให้คุณรู้สึกถึงสิ่งที่จำเป็นต้องรู้สึกอะรู้สึกแย่ก็แย่ครับ และในเวลาเช่นนี้เนี่ยการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เขาแนะนำอย่างนี้ครับเขาบอกว่าให้สัญญากับตัวเองดังต่อไปนี้นะ คือเริ่มต้นก็คือจิตใจนะ วิธีการดูแลตัวเองคือระบายให้เพื่อนฟัง หรือถ้าช่วงนี้มันแย่มากๆงดรับงานที่เข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้นะร่างกายนะออกกำลังกายครับ ถ้าไม่ต้องไปวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยนะเดินออกกำลังกายท่ามกลางธรรมชาติครับ หรือบำรุงร่างกายด้วยอาหารสดสะอาดครบหมู่ครับ กินข้าวเนี่ยตั้งใจดีๆเลยนะ you are what you eat นะครับคุณกินอะไรคุณก็เป็นแบบนั้นนะจิตวิญญาณนะครับลองดูนะครับทำสมาธิหลังตื่นนอน จดสิ่งที่คุณสำนึกขอบคุณผมทำทุกวันนะ สิ่งดีๆ3อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้คืออะไร ลองทำดูครับมีงานวิจัยพบว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นถามว่าทำไม เขาบอกว่าเวลาเราโฟกัสกับเรื่องไหนเนี่ยเราจะเห็นเรื่องนั้นบ่อยๆเราโฟกัสกับความสุขเพราะเราต้องไปจด3สิ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาระหว่างวันเนี่ยเราก็จะแบบไปมองหาความสุขอ่ะ เหมือนเราจะซื้อรถโตโยต้าสีขาวอะเราจะมักจะเห็นโตโยต้าสีขาวขับเต็มถนนเลยจริงๆมันไม่ได้มากขึ้นตอนนั้นหรอกเราแค่โฟกัสในสิ่งนั้นนะครับส่วนทำสมาธิเนี่ยผมอาศัยว่าลูกเรียนออนไลน์อยู่เขามีการทำสมาธิแต่ตอนนี้ลูกปิดเทอมแล้วก็อาจจะต้องทำเองนะครับ มาถึงบทหนึ่งครับบทที่5เนี่ยเขาบอกทบทวนความล้มเหลวฮะหลายคนเนี่ยเห็นความล้มเหลวแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่อยากเจอใช่ไหม เราทำอะไรแล้วมันไม่อยากให้มันล้มเหลวอะนะครับ อ่าน concept นี้ดูครับวะบิ ซะบิบอกแล้วว่าไม่สมบูรณ์แบบและไม่มีที่สิ้นสุดนะ ไม่มีอะไรที่เสร็จสิ้นครบถ้วนหรือสมบูรณ์แบบมันมีแค่การเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ทำอันนี้ทำพอดคาสต์แล้วไม่ work ก็คือการเรียนรู้อันหนึ่งทำเพจแล้วไม่ work คือการเรียนรู้อันหนึ่งขายของออนไลน์แล้วไม่มีคนซื้อก็คือการเรียนรู้อันหนึ่งนะมันไม่มีการเสร็จสิ้นถึงแม้ว่าจะ work มัน work วันนี้มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ work ตลอดไปนะ นี่คือหลักการของมันนะครับก็คือเราต้องทบทวนนะครับ เขาบอกงี้เมื่อลองก้าวขึ้นเวทีที่ใหญ่ขึ้นแล้วเราทำมันไม่ได้ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลวแต่นั่นคือช่วงเวลาแห่งการขยายตัวเราออกไป บางคนเนี่ยลองแล้วอาจารย์ผมฟังพอดแคสต์อาจารย์นะผมได้ทดลองทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำ ผมอาจจะไม่เคยขายของออนไลน์เลยแล้วผมทดลองขายแล้ว แต่มัน fail อาจารย์ นี่แหละไม่ใช่ความล้มเหลวครับ มันคือช่วงเวลาที่เรากำลังจะขยายตัวกำลังจะเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกมันอาจจะ fail แล้วมันเป็นเรื่องปกตินะอย่างที่ผมบอกว่า ไอ้ที่สำเร็จกันเนี่ยน้อยคนมากนะที่บอกว่าไม่เคยทำอะไรเลยแล้วทำปุ๊บวันรุ่งขึ้นสำเร็จทันทีคงมีบ้างอ่ะผมก็พูดตรงๆว่ามันอาจจะมีบ้างแหละแต่ว่าผมว่าไม่ใช่เคสส่วนใหญ่แน่นอน เคสส่วนใหญ่เนี่ยล้มมาไม่รู้จะกี่ครั้งคนทำเพจเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะที่มีเป็นแสนๆไลค์เนี่ย หลายๆคนเนี่ย เริ่มต้นมีคนตาม100 200และใช้เวลาไม่ใช่แค่10วัน20วันกลายเป็น 500,000 ไลค์นะ โอ้โหไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแต่วันหนึ่งนะถ้าเราพยายามแล้วเราเรียนรู้นะเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ work ลองทำแบบนี้ดูแบบนี้ไม่ work ลองทำแบบนี้ดูเดี๋ยวมันจะเจอครับ คราวนี้เขามี 10 วิธีบ่มเพาะความอุตสาหะเอามาฝากนะครับ 1. เสริมสร้างพลังกายด้วยการออกกำลังกายสารอาหารและการพักผ่อน 3 เรื่องเลย คืออยากจะแบบ อึดทนล้มเหลวลุกขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวนะ 1 คือต้องพลังกายต้องมา ถ้าเราเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยลองเอาหลายๆคนไปฉีดวัคซีนเนี่ยเจอเป็นไข้มาทีเนี่ยเดี้ยงเลยเห็นป่ะคืออย่างเงี้ยแล้วจะมาโอ้โหทนกับความล้มเหลวเลยมันก็ยากใช่ไหม คราวนี้อยากร่างกายแข็งแรงทำอะไรออกกำลังกายครับ ผมพูดแบบนี้ตัวผมเองก็ต้องเตือนตัวเองนะผมก็ออกไม่ได้แบบทุกวันนะตอนนี้ก็จะพยายามทำให้บ่อยที่สุด สารอาหารเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะพักผ่อนนอนหลับอันนี้สำคัญมากนะ อันที่2สร้างเสริมพลังใจครับ สร้างเสริมพลังใจทำไงอยู่กับความเงียบบ้างบางทีไปอยู่กับที่อึกกระทึกคึกโครมมันอาจจะเครียดได้ง่ายนะนอนอีกแล้วนอนให้เพียงพอช่วยในเรื่องพลังใจนะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติเยอะๆนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยไปที่สวนไปที่ธรรมชาติบ้าง อันที่3ฝึกฝนการรับมือกับเรื่องเล็กๆเพื่อคุณจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆจนสามารถรับมือเรื่องใหญ่ได้ คือมันต้องสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ย ไอ้หลักการวัคซีนเนี่ยคือเขาฉีดเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายใช่ป่ะแต่ทำไมเราไม่ป่วยอ่ะเพราะเอาเชื้อโรคเข้ามาเขาเอาเชื้อโรคที่มันอ่อนแอเข้ามาให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน แล้ววันหลังไปเจอเชื้อโรคที่มันเต็มๆเข้ามาเนี่ยเราจะสู้ได้ หลักการเดียวกันครับ เราแบบอย่าเพิ่งเอาเงินแบบลงทุนไปแบบ10 ล้านแล้วเจ๊งแล้วแบบเจ็บปวดมากแล้วจะสร้างภูมิมันหนักไป ลองลงทุน 2,000 เจ๊งไม่เป็นไรรับมือได้เดี๋ยวค่อยๆคิด ลองอีก 3,000 5,000 ลองดูครับที่คุณจะพอเจ๊งได้อะ เดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับมั่นใจแล้วค่อยเป็นหมื่นเป็นแสนค่อยว่าไป อันที่4ครับ ตั้งชุดเป้าหมายเล็กๆที่ดำเนินไปต่อเนื่องและมุ่งหน้าทำงานไปตามนั้น อันนี้คือหลักการที่ผมใช้คือ OKR คือทำเป้าขึ้นมาครับเป้าระยะสั้นของผมคือ3เดือนผมอยากได้อะไรฟังผมทุกวันพุธก็จะน่าจะจำได้นะผมก็จะมีมาอัปเดตแล้วผมก็ดำเนินการไปต่อเนื่องหลายอันก็เสร็จหลายอันก็ยังไม่เสร็จหลายอันยังห่างไกลหลายอันดูเหมือนจะไม่ถึงด้วยแต่เรามุ่งหน้าดำเนินงานไปทางนั้นนะ อันที่5ครับเพาะปลูกต้นกล้าไว้ครับแล้วรอดูผลพวงจากความใส่ใจของคุณต้นกล้าคือความคิดเล็กๆอะไรเล็กๆที่เราทำเพาะปลูกมันไว้ผมก็พูดพอดแคสต์ผมก็ชอบยกตัวอย่างพอดแคสต์นะนี่คือต้นกล้าเล็กๆของผมที่ผมปลูกแล้วพรวนดินทุกวันรดน้ำทุกวัน เนี่ยผมทำทุกวันเนี่ยคือการพรวนดินรดน้ำตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมีผลพวงอะไรมากมายแต่อย่างแรกที่ผมรู้แล้วคือผมมีความสุขมากขึ้น ผมรู้เลยว่ามันมีคนฟังจำนวนมากแล้วไม่ใช่แค่จำนวนคือมันไปเปลี่ยนชีวิตให้เขาดีขึ้นได้จำนวนไม่น้อยเนี่ย มันคือความ ความสุขนะครับที่เกิดขึ้นรายได้อาจจะมีก็ได้ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนถามว่าอาจารย์มารับทำโปรโมท สินค้าหรือบริการไหมซึ่งเรียนตรงๆว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดรับอะไรครับคือผมก็บอกว่า เอาเสียงเสริงอะไรผมก็ไม่ได้มีห้องส่งห้องแบบเป็นแบบโห professional แบบนั้นนะให้มาทำคลิปทำอะไรทำอยู่คนเดียวมันทำไม่เป็นนะครับ เป็นบทความมันจะพอเขียนให้ช่วยได้บางคนบอก rate อาจารย์เป็นยังไงผมบอกเขาบอก rate มาเลยถ้าผมช่วยได้ผมก็ช่วยถ้ามันเข้ากับคนฟังผมนะเข้ากับคนอ่านเพจผมก็สามารถนะครับอ่ะ ไปที่ข้อ 6 นะครับ จดบันทึกงานบางอย่างที่คุณทำได้ดีเพื่อเตือนใจว่าคุณมีศักยภาพในด้านใด คือบางทีเราอยากจะแบบอึดใช่ไหมอุตสาหะใช่ไหม แต่มันไม่มันจะทำได้ไม่นานถ้าเรารู้สึกท้อนะเวลาเราทำอะไรได้ดีจดไว้เป็นการเตือนใจว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ธรรมดานะเว้ยฉันก็มีผลงานต่างๆนะครับเหมือนเรซูเม่เราอะอารมณ์แบบนั้นนะครับ อันที่7นะครับค้นหาชุมชนที่เหมาะกับคุณแล้วสร้างเครือข่ายช่วยสนับสนุนกัน ชุมชนก็คือคนที่เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นชุมชนแบบ physical นะหมายถึงว่าต้องไปในตำบลนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะชุมชนคือ community อะสร้างเครือข่าย อย่างคนที่ติดตาม Nopadol's Story เนี่ยผมก็ว่าเราก็เป็นเครือข่ายที่ดีนะผมเชื่อว่าคนติดตาม Nopadol's Story มีลักษณะคล้ายๆกันคืออยากจะเก่งขึ้นอยากจะพัฒนาตัวเองจะเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้การแบ่งปัน ผมเห็นแต่คนกลุ่มนี้นะครับและคนกลุ่มนี้ก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีนะ ข้อที่8เขาบอกค้นหาบุคคลต้นแบบด้านความอุตสาหะแล้วเรียนรู้จากเขาเราอยากอุตสาหะลองดูดิว่าใครนะมันแบบ เขาไม่ท้อเลยอ่ะเขาทำแล้วเขาทำต่อเนื่องแล้วเขาแบบว่าถึงแม้ว่าบางทีจะไม่ work เขาก็ยังไม่ give up นะไม่ล้มเลิกอะไรเงี้ย ผมว่ามีครับรอบตัวเรา คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องเพื่อนสนิท ใครก็ตามที่เราเห็นนะครับ อันที่9ครับห้อมล้อมตัวคุณไว้ด้วยถ้อยคำที่ให้แรงบันดาลใจชอบคำไหนจดไว้ฮะ ทำเป็นไอ้นี่เลยก็ได้ไอ้ home screen ในมือถือเลยก็ได้ฮะเวลาเห็นมันจะได้มีกำลังใจหรือว่าแปะไว้ในเดสก์ท็อปของคอมก็ได้ฮะ แล้วข้อที่10เนาะ มองหาเหตุผลที่จะมองโลกในแง่ดีให้ได้ทุกๆวัน พยายามนะครับผมไม่ได้คาดหวังคาดหมายว่ามันต้อง 100% นะแต่พยายามมองโลกในแง่ดีถ้ามันช่วยทำให้เรามีความสุขขึ้นได้นะ คราวนี้ เขามีวิธีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ความเครียดลดลงบางคนบอกอาจารย์ล้มเหลวมันไม่ได้สนุกนะจะมามองโลกในแง่ดีอะไรล่ะ ก็ทำให้ความเครียดลดลงได้ฮะอย่างแรกครับ ความจริง บอกเขียนเลยระบุความจริงเลยข้อเท็จจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นเจ๊งเจ๊งเท่าไหร่กี่บาทระบุมา2 คืออ่อนน้อม เขาบอกว่าถ้าเกิดเราโดนตำหนิหัวหน้าว่าเรา ให้ดูให้ชัดว่าถูกตำหนิในฐานะของอะไรเรามีบทบาทเรื่องนี้ยังไง3เรียบง่ายครับ เรียบง่ายคือขุดหาบทเรียนขึ้นมาอย่างน้อย1บทครับจากสถานการณ์นี้ โดนหัวหน้าด่า ลดเงินเดือน เกิดอะไรขึ้น บทเรียนคืออะไร ทำไมเราถึงโดนแบบนี้ ข้อ 4 ไม่เที่ยงเขาบอกดูว่าสูญเสียอะไรไปและได้อะไรเพิ่มขึ้นมา มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในตัวคุณชอบนะ อันนี้เราเสียเงินเดือนไปเพราะว่าเขาตัดเงินเดือนเราแล้วเราได้อะไรมาได้บทเรียนอะไรมา 5 ไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับตัวเองครับว่าเราก็ไม่สมบูรณ์แบบ และหัวหน้าเราและคนอื่นๆ ก็ไม่สมบูรณ์แบบ ให้อภัยและโอบกอดตัวเองชอบคำนี้ครับ คืออย่าไปแบบบีทอัพตัวเองว่าฉันมันโง่ฉันมันเลวฉันมันแค่ได้แค่นี้อย่านะโอบกอดเหมือนกับเวลาเราเพื่อนเราโดนหัวหน้าตัดเงินเดือนเราเคยบอกเพื่อนไหมแกมันโง่แกมันเลวแกมันไม่ได้เรื่องป่ะไม่เคยพูดนะเราจะบอกเฮ้ยใจเย็นเว้ย นายทำได้แหละเดี๋ยวครั้งนี้มันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรืออะไรเงี้ย เราจะได้เดินหน้าต่อไปฮะ เตือนตัวเองเยอะๆครับบอกว่าเพราะความไม่สมบูรณ์แบบคุณจึงเป็นมนุษย์โอ้โห ตรงๆฮะเพราะนั้นมันไม่ perfect ครับมันไม่สมบูรณ์แบบครับ แต่ความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย แล้วผมบอกได้เลยนะความไม่สมบูรณ์แบบไม่ต้องไปกลัวว่าเดี๋ยวคนจะรู้มันต้องรู้ดิมันเราไม่สมบูรณ์แบบเราต้องยอมรับแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่พัฒนาตัวเองเราอยากจะดีขึ้น ผมยังบอกกับลูกๆเลยนะบอกว่าพ่อก็ไม่ได้เป็นพ่อที่ดีที่สุดไม่ได้เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบนะ แต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่พ่อสามารถพัฒนาตัวเองได้เนี่ยบอกพ่อได้ แล้วพ่อจะพยายาม มีอยู่ช่วงนึงที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมก็ทำงานหนักไปเขาบอกว่าเขามีเวลาพ่อมีเวลาให้เขาน้อยไปเฮ้ยเราตระหนักรู้ไงแล้วเราก็จะพยายามให้มันดีขึ้น ข้อที่ 6เขาบอกว่าไม่เสร็จสิ้นครับ ระลึกไว้ว่านี่ยังไม่ถึงตอนอวสานของเรื่องครับ นั้นเราต้องทำอะไรต่อไปครับคุย go on อ่ะกลับมา ลุกขึ้นมาใหม่นะครับต่อสู้กับสิ่งนี้ใหม่นะครับ โอ้ อีกหลายเรื่องเลยนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้คงได้อีกหลายตอนนะครับผมคิดว่าจะได้ไม่ยาวเกินไปแต่ว่าอาจจะต้องคั่นด้วยวันเสาร์วันอาทิตย์นะเพราะว่าถ้าเกิดท่าน ต้องขออภัยเนี่ย ไม่ใช่คั่นสิอันนี้มันจะต้องเป็นวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะมาต่อในวันอังคารนะครับถ้าท่านฟังตรงวันนะเอาแบบนี้ถ้าไม่ตรงวันก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็สับสนไม่เล็กน้อยนะเพราะเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยรีวิวมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับพอรีวิวมาปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ มันก็เลยติดวัน เสาร์อาทิตย์ซึ่งมันมีรายการประจำอยู่นะครับก็คือ เอาชื่อรายการเราเองลืม Weekend Entrepreneur นะครับผู้ประกอบการวันหยุดในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็น My Books นะครับก็เลยกระโดดมาเป็นวันจันทร์ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปต่อในวันอังคารนะอาจจะเกือบจะทั้งสัปดาห์อาจจะไม่ถึงหรอกนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเพราะไม่ได้ประมาณค่อนเล่มมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อหาดีๆทั้งนั้นไม่อยากจะให้พลาดนะ โอเคหนังสือทวนถ้าใครขี้เกียจรออาจารย์นพดล มารีวิวนะซื้ออ่านเองดีกว่าวะบิ ซะบินะครับ แด่ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตนะคุณเบธเคมตันแล้วก็แปลโดยคุณวุฒิชัยกฤษณะประกรณ์กิจนะครับโอเคนะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.